ว้าย พ่อไอคิวเพิ่นเฮ็ดอีหยังอะนะพี่น้อง ป๊าดโธ่ ระวังไหม้หนวดซะเด้อ
คุณภาคเกือบเบิดแล้ว เกือบเบิด พ่นผากเบิ่งในปูน ปูนมันจะวาบรถไฟเฮ็ด แต่ผมน่ะผากเบิดแล้ว มันเบิ่งซะ
ตอนนี้กำลังปิ้งข้าวหลาม
ปิ้งข้าวหลามแล้วจังสิเป็นแยงแวน
ป๊าดโธ่
สงสัยผมน่ะผากเบิดแล้ว บ่เหลือ
กินกับ อยากกินแซ่บกับแลกกับชีวิตพี่น้องเอ้ย
ข้าวหลามแซ่บ
โอ้ย ไอคิวกะ
พ่นผากโอ้ย
กัดแก้มคิว
มันบ่เผา มันสิสุกบ่เสมอกัน
นี่ก็ลูกแม่ ยังบ่ทันละสุกลูก ยังทันละสุก ยังทันละสุก เฮ้ยแม่เฮ้ย
ไม่ใช่หมอลูกมาหมอ
เอาแม่สิล้มสิไพ่ได้ล่ะ
มันควันไฟสิแตก ไปไปไป
ไป
ไปไปไป ไปมือดำนี่ จับคนละมือนะ ไปไป คนนี้ไป มันหมอไป มันหมอไป
ไป
ให้หมดเด็ก กำลังจี่ข้าวหลามพี่น้อง ปิ้งข้าวหลาม ปิ้งข้าวหลาม โอ้ ลมแฮงอีหลี ลมมันเป่าไฟ ปุ๊บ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  เฮาก็ต้องนั่งเผาก่อน อย่ามันสุกบ่เสมอกัน เฮาก็ต้องพลิกมัน คันเฮาพลิกมันก็สิไหม้ข้างเดียว สุกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งก็บ่สุก อากาศหนาวก็นั่งผิงไฟไปนำพี่น้อง ผิงไฟยามหนาวๆ แล้วก็จี่ข้าวหลามไปพร้อม กินบั้งข้าวหลามนี่มันแซ่บแนวหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย มันหอมควันไฟ ถ้าเฮาดังถ่านปิ้งข้าวหลามมันก็สิรสชาติก็อีกแบบหนึ่ง เฮาดังฟืน คือดัง มันก็รสชาติอีกแบบหนึ่ง เฮาดังฟืนค้างเอา มันก็สิหอมควันไฟ แซ่บคนละแบบ เฮ็ดแบบธรรมชาติแบบบ้านๆ ปิ้งข้าวหลาม มาเด้อผู้ใดอยากเด้อ ปิ้งข้าวหลาม ยามแลงๆ โอ้ย มันปูมขึ้นแล้ว จนเต็มบั้งเลย จนสวดบั้ง ตัวนั้นเต็มบั้งเลย ขนาดเฮาฮายบ่ได้เต็มนะ เฮาบ่ได้ฮายเต็มบั้ง พอมันถืกไฟมันฮ้อนมันก็เบ่งขึ้นมา ข้าวมันผุขึ้น จนสวดบั้งเลย เต็มบั้งปลู เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันสุกซ้ำ อยากกินก่อนเลย
กิ๊ก กิ๊ก นี่แน่ สบายดีป่าลุงเนี่ยลูก สบายดีป่าลุงไวๆ จึงจะจึงจึงจึงจะจึงจึง อ่ะ พอนพอน จึงจึงจึง อ่ะ ถูซ้ายไว้ซะ สบายดีป่าลุง พ่อไอคิวตัดเฟืองพี่น้องเอ้ย ตัดตอเฟือง หัวสิซักได้นั่นนะ เอาอีก ตัดอีกจักไฮ่เฮ้ย นี่ตัดอีกสามไฮ่ลงไปนี่แหละพอ
โอ้ย สามไฮ่ สองไฮ่ปาได้บ่
หมากแตงไฮ่หนึ่ง ไก่หนังสิมันกะโพดเบิด
โล ได้โล โล
โลหนึ่ง กะโพด
บ่พอโล
ฮะ
บ่พอโลหนึ่ง
ไฮ่ 2 โลบ่
2 โล
เอาถี่แฮงแต่ไหน คืบหนึ่ง
หว่าน
หว่านนะ ข้อยย่านข้อยเข้าน้ำบ่เป็น <laughs> ว่าไอคิวเพิ่นสิหว่านเอาพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นสิหว่านแล้วเพิ่นสิหยังแหละ
ข้าวจริง ขนาดข้าวยังหว่านอ่ะ ข้าวโพดก็หว่าน หว่านใส่ส้ม เฮ็ดสูตรใหม่ ปลูกเท่าไหร่บักแตง
หือ
ปลูกเท่าไหร่บักแตง
นี่ไฮ่นี่
ปลูกไฮ่เดียว
อ่ะ ไฮ่เดียวก็พอบักแตง
ปลูกไฮ่น้อยนี่
ไฮ่น้อยก็ปลูก กะป่องละไฮ่เด้
ปลูกสองไฮ่นี่
อ่ะ แม่น บักแตงสองไฮ่นี่ก็ได้ ข้าวโพดสามไฮ่ ห้าไฮ่ก็พอ นี่ให้เจ้าตัดนี้นี่เนาะ ให้เจ้าตัดสองไฮ่นี้ แล้วก็ให้น้ำลงมา ไฮ่เทิงไฮ่ใหญ่นะ แล้วก็หญ้า พอ
บ่ใหญ่กันตัดดอก บ่แล้วง่ายดอก
ยังสิบ่แล้ว
น้ำมัน
เบิดเลย ฮะ เบิดในไสเบิ่ง ข้อยสิเบิ่ง คือยังเห็นแดงเต็มกระตุกอยู่
เบิดลิตรหนึ่งเลย
อันนั้นเลย
ลิตรเดียว
เออ ก็ไปซื้อเอาอีก
น้ำมันหลายเติบ
ตัดให้มันแล้วซะมื้อนี่นะ มื้อหน้ามาจะตัดข้าว สบายดีป้าลุงไว้ไหม ลุกบ่ได้เลยเด้นะ เอาหมวกมาใส่ลูก เอาใส่หมวกอะนะ ใส่เอาหมวกนะ ใส่เอา แน่ เอาขี้ดินใส่หมวกบาดนี้ โอ้ย คนอีหยังอันนี้
เจ้าไปเจอตายใช้มึงไง
แม่น เด้นะพี่น้อง ว่าสิปลูกกันนี่แหละ อันนี้ก็น้ำ หนองนั่นก็น้ำ น้ำลงเบิดน่ะ เป็นไฮ่ เป็นหนอง เป็นหนอง ขึ้นไปในบ่อนรถแล้วก็น้ำ แล้วก็บ่อนนั้นก็น้ำ น้ำอ้อมนา
แปลงใส่หุ่นใส่
บ่ บักแตงนะไถโลด ไถแล้วเฮ็ดเป็นของปลูกซื่อๆ ข้าวโพดคือกัน ไถแล้วก็ จะจะอยู่ ลุกลุกลุก พันธุ์ผู้ใดคืองามแท้เนาะ
คัก นี่ก็เน่า
บ่
ไอ้ถุงเรื่องว่านี่ก็เน่างาม ที่สิปลูกใส่
จับลูกขึ้น
นี่ก็บ่ได้เสียหญ้าตัว ได้เสียก็บ่หลาย หญ้าขึ้นก็บ่งามแล้วบัด มันดูดฝุ่นกินฝุ่นไปเลย เปลืองฝุ่น เปลืองฝุ่น
สองพ่อลูกเนี่ย โอ้ย ไถพี่น้องเอ้ย มาตัดหญ้า ตัดหญ้าฆ่าหุ่น สบายดีพี่น้อง ตัดหญ้าฆ่าหุ่น งัวพันธุ์งามงามพุ้น สองคนจะเพิ่นเมือตอนใดคือมา จ้า อันนี้นะ หึ เสียงเบ้
เออ เสียงเด็กน้อย
<laughs> อีหยัง เอิ้นอ้ายเบสเด้อ เบส เอิ้นเบสดู เบส ลูกคนไทยเด้พี่น้องเอ้ย น้องเบสนี่ คนอีหยังเกาะเฮ้ย สุวรรณภูมิบ่
พิษณุโลก
พิษณุโลก น้องเบส ตามหาแม่เพิ่นอยู่นี่ แม่เพิ่นยังบ่เห็นแม่เพิ่น แม่ถิ่มไปตั้งแต่ยังน้อยๆ บ่ เอิ้นอ้ายเบสได้ไหม มาชนรถไหมเด้อ ไหมงัวตัวหนึ่งเด้อ ชนรถไหมงัวตัวหนึ่งเด้อ เอาอย่า เอาเมือได้บ่ นี่ก็มาพี่น้องเอ้ย ออกมานากับอ้ายคิว มาเล่นรถอ้าย อ้ายม่อน มาพี้ลูก มาพี้ ไปเฮ็ดขี้ด้วงหมดละ หมดอันนั้นน่ะ มาเด้อ ส้งกับเพิ่นให้บ่เปื้อนเบิด